ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของหลวงปู่สวง EP 197 ตอน อะไรทำให้ลุงรอง ผู้ที่ไม่เคยแม้แต่จะยกมือไหว้ กลับศรัทธาหลวงปู่สวง อย่างหมดใจ ตอนที่ 2จากตอนที่แล้ว ลุงรองซึ่งไม่เคยนับถือหลวงปู่ แถมยังเรียกหลวงปู่ว่าเป็นพระผีบ้า แต่หลวงปู่สวง กลับไปช่วยลุงรองดำนา แล้วยังล้วงเงินจากในย่ามให้อีก ลุงรองเล่าต่อไปว่า ซึ่งตอนนั้น ผมขอบอกตามตรงเลยว่า ครอบครัวของเราลำบากมาก และก็อดอยากจริงๆแต่ผมก็ไม่ทราบว่าทำไมหลวงปู่ถึงให้เงิน หรือว่า ท่านรู้ว่าครอบครัวของเรากำลังลำบาก เริ่มจากที่ผมไม่เคยยกมือไหว้ หลวงปู่จะทำให้เห็นกันแบบจะๆอย่างเช่นเดินตากฝนไม่เปียก แล้วแถมยังรู้ว่าในใจของผมเริ่มจะเอียงเอ็น จนทำทีเป็นหกล้มไปกับขี้โคลนให้ผมขำ แล้วก็ยังล่วงรู้อีกว่าผมลำบากผมยากจน และจากวันนั้นเป็นต้นมา ภรรยาของผมก็ได้พาลูกสาวคนเล็กเดินตามไปรับใช้หลวงปู่ ส่วนลูกสาวคนเล็กของผม หลวงปู่มักจะบอกให้คอยบีบนวดให้หลวงปู่อยู่เสมอ จนมีอยู่วันหนึ่ง หลวงปู่ก็พูดขึ้นมาว่า ให้เป็นหมอนะ เชื่อไหมครับ จากที่หลวงปู่พูดในตอนนั้น ลูกสาวคนเล็กของผมเพิ่งจะไม่กี่ขวบเอง จวบจนวันเวลา ได้ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็ว ปรากฏว่า เมื่อลูกสาวคนเล็กของผมโตขึ้น ก็ได้เป็นพยาบาลจริงๆ ตามคำของหลวงปู่ที่เคยได้พูดเอาไว้ มีอยู่วันหนึ่ง ลุงชัยชวนผมไปหาหลวงปู่ที่กระท่อม พอตกดึกหลวงปู่สวง ได้เรียกให้ผมเข้าไปนวดให้ท่าน แล้วหลวงปู่ก็ถามผมเป็นภาษาเขมรว่าชื่ออะไร มีลูกกี่คน ผมก็ตอบท่านไป แล้วท่านก็บอกให้นวดต่อไปเรื่อยๆ ตั้งแต่คืนนั้นเป็นต้นมา ผมก็เริ่มติดตามรับใช้หลวงปู่เลย เริ่มนับถือโดยที่ผมไม่รู้ตัว และก็ไม่รู้ว่าทำไม ผมว่าถ้าเป็นท่าน ก็คงจะต้องเหมือนกับผม ในใจของผมเริ่มศรัทธาหลวงปู่มากขึ้นเรื่อยๆเหมือนกับว่า ถ้าวันไหนไม่เห็นหลวงปู่ ใจของผมมันคอยแต่จะคิดถึง แล้วก็อยากจะอยู่ใกล้หลวงปู่ แล้วทุกครั้งที่หลวงปู่เจอลูกสาวผม หลวงปู่จะชอบโยนเงินให้เสมอ บางครั้งก่อนจะไปโรงเรียน ลูกสาวก็เอาข้าวไปถวาย แล้วหลวงปู่ ก็จะเอาเงินเหวี่ยงให้เป็นประจำมีอยู่วันหนึ่ง หลวงปู่ถามผมว่า ไปเที่ยวที่เขมรกันไหม ผมอ้ำอ้ำอึ้งอึ้ง เพราะคิดว่าถ้าหากว่าผมไปกับหลวงปู่ ผมต้องจากบ้านไปหลายวันแน่ๆแต่ดูเหมือนว่าหลวงปู่จะรู้ว่าจิตใจของผมตอนนั้นคิดอะไรอยู่ หลวงปู่รีบตอบมาเลยว่า ไปแป๊บเดียวก็กลับ ผมตัดสินใจทันที พร้อมกับตอบหลวงปู่ไปว่า ครับไปครับ ถ้าผมจำไม่ผิดในตอนนั้น คุยกันอยู่ที่กระท่อมสูง หลวงปู่ได้หยิบก้อนดินใต้กระท่อม แล้วส่งให้ผม แล้วหลวงปู่ก็บอกว่า อ้าว หลับตา แล้วก็เอาไปกิน ไม่ทันที่หลวงปู่จะพูดจบ พอหลวงปู่ส่งมาให้ผม ผมก็หยิบใส่เข้าปากทันที เพราะว่าผม เริ่มศรัทธาหลวงปู่อย่างหมดหัวใจแล้ว พอผมเคี้ยวดินที่หลวงปู่หยิบมาจากใต้กระท่อมสูงได้ไม่ทันไร เมื่อผมลืมตาขึ้นมา โอ้พระเจ้าช่วย ผมกับหลวงปู่ มายืนอยู่ที่เขมร ในสมองของผมมันสับสนไปหมด ผมถึงกับหยิกตัวเอง นี่เราฝันไปหรือเปล่า มันจะมาได้อย่างไร ปรากฏว่า มันเป็นความจริง เรื่องนี้ ถ้าผมไปเล่าให้ใครฟัง ร้อยทั้งร้อย จะต้องไม่มีใครเชื่อผมแน่ จากที่เคยเจออภินิหารของหลวงปู่ ตอนที่ท่านตากฝนและไม่เปียก และก็อีกหลายต่อหลายครั้ง ที่หลวงปู่ ทำในสิ่งที่มนุษย์ทำไม่ได้ จากการที่ผู้คนเริ่มพูดกันปากต่อปาก ทำให้มีผู้คนมาหาหลวงปู่เยอะ จึงทำให้หลวงปู่ ไม่ได้แสดงอะไรมากมายนัก ก็อาจจะมีตอนที่เข้ากรุงเทพ จากอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิไปที่บ้านหม้อ เนื่องจากมีคนนิมนต์หลวงปู่ไป ขณะที่กำลังอยู่ที่อนุสาวรีย์ หลวงปู่หยิบขวดน้ำแดง แล้วก็โยนออกไป พอดีที่รถเก๋งคันหนึ่งวิ่งมาพอดี ผมกลัวโดนตำรวจจะจับมาก แต่ปรากฏว่ารอดมาได้ หลวงปู่จะชี้ไปทางโน้นทางนี้ พอผมมองกระจกหลังบ่อยๆ หลวงปู่ได้เอาผ้าขาว ไปมัดกระจกมองหลังเอาไว้ ไม่ให้ผมมอง เพราะว่าจะได้ขับไปตามคำสั่งของหลวงปู่ พอถึงแยกติดไฟแดง จู่ๆหลวงปู่ก็เปิดประตูลงไปฉี่เฉยเลย ที่แปลกมาก ขนาดผ่าไฟแดง ยังไม่ถูกตำรวจจับเลย แถมตำรวจยังยกมือไหว้หลวงปู่อีกด้วย บางครั้ง ก็นำทางให้ด้วย ผมก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่าเพราะอะไร ทำไมถึงได้เป็นไปได้ ถ้าหากว่า ไม่ใช่เพราะบารมีของหลวงปู่สวง ชาวบ้านแถวบ้านบรุนชอบไปขอน้ำมนต์หลวงปู่ แต่หลวงปู่ก็ไม่รดให้ กลับหันมารดให้ผม หลวงปู่ชอบขุดหลุม แล้วก็ชอบแก้ผ้านั่งที่ปากหลุม อาบน้ำให้น้ำไหลลงไปในหลุมจนเต็มหลุม จนต้องถามว่าหลวงปู่พอหรือยัง หลวงปู่จะตอบว่ายัง พออาบน้ำเสร็จ หลวงปู่มักจะเอาตะไคร้บ้าง ต้นหอมบ้าง ไปปลูกตรงนั้น ครั้งหนึ่ง ผมเคยติดตามหลวงปู่สวง โดยมีผม ตาชัย และตาแก้ว3 คน หลวงปู่เรียกให้ขึ้นรถ บอกจะให้เอารถไป โดยมีตาชัยเป็นคนขับ หลวงปู่บอกว่าจะพาไปที่เขาโน่น ระหว่างทางฝนตกหนักมาก จนน้ำท่วมถนน จนรถไม่สามารถจะผ่านไปได้ แต่ตาชัยก็สามารถขับผ่านไปได้อย่างสบาย พอฝนหยุดตก หลวงปู่บอกให้จอดข้างทาง แล้วหลวงปู่ก็ไปตักน้ำในคลองมาต้ม แล้วก็โยนดินลงไปในน้ำที่ต้มก้อนหนึ่ง รอจนน้ำเดือด หลวงปู่ก็เอามาดื่ม จากนั้นก็แบ่งให้พวกผม3 คนดื่มด้วย คืนนั้น หลวงปู่ก็ร้องรำ แหล่สวดมนต์เพราะมากเกือบทั้งคืนเลย จากนั้นหลวงปู่นอน แล้วก็เรียกให้ผมไปนวดให้ ถ้าหลวงปู่ไม่บอกว่าพอแล้ว จะต้องห้ามหยุด ถ้าหากว่าหยุดนวด หลวงปู่จะบอกทันทีเลยว่าไม่พอ หากอยู่ที่บ้าน หลวงปู่ก็จะให้ยายแนบมานวด มาจับเส้นให้เป็นประจำ ปกติในป่าช่วงฤดูฝนจะมียุงชุกชุมมาก แต่คืนนั้นไม่มียุงเลยแม้สักตัวเดียว มันแปลกมาก นี่อาจจะเป็นเพราะบารมีของหลวงปู่สวงก็ได้ ที่ทำให้พวกเรา ไม่ต้องโดนยุงกัดกันทั้งคืน หลวงปู่ชอบเดินทางไปโน่นไปนี่ มีอยู่ครั้งหนึ่ง 2 ทุ่มแล้ว หลวงปู่เดินไปขึ้นรถผม ผมถามว่าปู่จะไปไหน หลวงปู่ก็ชี้ไปทางบัวเชษ แล้วก็บอกว่า ปู่จะไปจันทร์ ผมให้น้อยขับรถให้ ส่วนผมนั่งข้างหลัง ให้หลวงปู่นั่งข้างหน้า น้อยก็บอกกับหลวงปู่ว่าอย่าไปเลยมันไกลเหนื่อยนะ หลวงปู่ไม่ตอบนั่งเฉย ขับไปได้สักพักหนึ่ง หลวงปู่ก็หลับ พอเลยหันทรายไปหน่อย น้อยกลับรถพาหลวงปู่กลับ พอไปถึงบ้านยายแนบ น้อยหักพวงมาลัย เลี้ยวเข้าบ้านยายแนบทันที พอดีกับที่หลวงปู่ตื่นขึ้นมา ท่านถามเลยว่าไปไหน ไปเลย หลวงปู่ชี้บอกไปเลยไปเลย คราวนี้หลวงปู่ไม่หลับเลย นั่งเฝ้าตลอดทาง พอถึงทางแยก หลวงปู่ก็จะชี้บอกให้ไปทางด้านนี้ไปทางด้านโน้น จนกระทั่งถึงเมืองจันทร์ เลยออกไปถึงตราด ไปถึงเกาะกงโน่น พอขากลับก็แวะโรงเกลือ หลวงปู่เห็นเขมรขอทาน หลวงปู่ก็จะแจกเขาไปหมด เวลาไปไหนเจออะไรที่หลวงปู่อยากได้ หลวงปู่ก็จะหยิบเอามาดูอย่างสนใจ เช่นครั้งหนึ่งไปเจอไก่ชน ราคาเป็นหมื่นเป็นแสน หลวงปู่ไม่สนใจ อุ้มเอาไปเฉยเลย จนตาชัยต้องตามมาจ่ายให้ พอกลับมาถึงกระท่อม มีใครขอ บอกหลวงปู่ขอไก่หน่อย หลวงปู่แกก็จะบอกเออเอาไป บางครั้งไปบ้านลูกศิษย์ที่สนามชัยเขต ไก่ตัวที่เขาไม่หวง ราคาธรรมดา หลวงปู่ไม่เอานะ แต่กลับจะไปเอาไอ้ตัวที่เขาหวงราคาแพงๆถึงแม้ว่าจะถวายตัวอื่นให้แทน หลวงปู่ก็ไม่เอา ยืนยันแต่จะเอาตัวนั้น ถ้าหลวงปู่จะเอาอะไร ขัดใจไม่ได้หรอก หรือถ้าหากว่าอยากจะไปไหนก็ต้องไป ขัดไม่ได้ ผมกับตาชัยเจอกันจนเห็นเป็นเรื่องปกติไปแล้ว ชาวบ้านต่างพากันนับถือหลวงปู่สวงมาก จะเรียกหลวงปู่สวงว่าหลวงตาเบาะบ้าง หลวงปู่สวงบ้าง ลูกเอาเบาะ หลวงตาแคลง หลวงปู่สามารถที่จะเข้าไปฉันข้าวบ้านไหนก็ได้ ไม่มีใครว่า ทุกคนต่างจะยินดีเสียอีก เพราะว่าหลวงปู่ไปบ้านไหน บ้านนั้นจะต้องออกเลขที่บ้าน อย่างชนิดที่เรียกกันว่า เปิดถ้วยแทงกันเลยทีเดียว และนี่ก็คือ เรื่องราวเพียงบางส่วนของหลวงปู่สวง เทวดาเดินดินของพวกเรา ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ หมั่นทำบุญให้ทาน เหมือนดั่งคำที่หลวงปู่สวง มักจะพูดอยู่เสมอๆอ้อยเตียนเมียนบาน อ้อยเพิ่มพูน บายตึกเจีย อิลิเมียองสวงสัมปโน อิติปิโสนโมพุทเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมช่วยแชร์เรื่องราวอภินิหารของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่ไม่เชื่อ หรือผู้ที่สิ้นหวัง ถ้าหากว่ามีบุญสัมพันธ์กันแล้ว หลวงปู่สวง อาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น พบหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก ท่องตำนานไปกับอริชัย สวัสดีครับ